สวัสดีครับท่านรองครับผมแจ็คแซ่ล้อรองนายกสมาคมนักรบด่านเถื่อน
ครับ ครับ
ท่านรองจะดูใบตาตั้งเหรอครับ
ผมดูไปเขาบอกบัตรนู้นแบบนี้ผมไม่รู้อยากรู้นะครับ
อ๋ออยากรู้
ครับ
ผมนี่แหละผมแนะนำตัวแล้ว
เอางี้อธิบายแล้วสงสัยเอางี้เข้าเรื่องเข้าเนื้อเลย
นี่คือรองนายกนะครับ
ครับ
มีอะไรสอบถามได้
ท่านได้เปิด body cam ไหม ท่านไม่เปิดตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมลงมาแล้วผมไม่อยากถ่วงท่านเฉยๆแล้วท่านไปคุยอะไรกันในปงในป่าหลังกำแพงเนี่ยไปคุยอะไรกัน
มันหลุดกันได้ผมลืม ไม่ได้คุยในป่า อันเนี้ย เป็นญาติ ผู้มาดูนี่
ญาติผมเข้าใจไม่ญาติผมเข้าใจแล้วท่านไม่เปิด
ด่านเมา
body cam แล้วท่านไปยืนคุยกันหลังกำแพงนี่มันคืออะไร
ผมเปิดแล้วนะ
เปิดตรงไหนนะนี่ตั้งแต่มาผมไม่อยากท้วงท่านเฉยๆ
เอา มาทักดิมันพลาดกันได้อ่ะ
ก็ในเมื่อท่านบอกว่าท่านลองอยากคุยด้วยผมก็เลยเดินเข้ามาหาจริงๆแล้วผมไม่อยากคุยด้วย
อันนี้อ่ะถามเลย
ผมไม่ต้องถามแล้วผมเอาแค่นี้แหละ อย่างนี้เฮ้ยอย่ามาเหี้ยกับผมดิ
หลุด ผมอุทานเขาจะทุยหลุด
ท่านรอง รถคันแรกที่จอดอยู่หน้าด่านไม่มีแผ่นแสดงการเสียภาษีเพื่อลองให้ลูกน้องขี่มาปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไงอย่าตอบว่ารถเช่า
ไม่ใช่มันเป็นรถยึดมา
รถตำรวจเนี่ยนะ
ไปดูดิ มา
โอ้โหยึดรถตำรวจมาตายแล้วประเทศไทย
เอางี้เดี๋ยวก่อน รถที่ยึดหรือรถอะไร
นี่กระบะสี่ประตูจอดอยู่หน้าด่านเนี่ย ท่านอย่าบอกว่ารถยึดมานะ
ป้ายแสดงการเสียภาษีของรถทางราชการไม่ต้องใช้
ใช่ มันเป็นป้ายธรรมดา มันไม่ใช่ป้ายตาโล่
มันเป็นรถเช่าไปดูสัญญาไหมอ่ะ
เอาแล้วท่านลอง
ฟังเลย
รถเช่าคนที่เอามาใช้จะต้องดูแลรถให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
รถของ ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของบริษัท
มันไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาไหมเอาเดี๋ยวผมแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กองเอาไหม
เอาดิ
เอาไหม
เอาดิ
เดี๋ยว
แจ้งความ
ท่านณัฐพลดำนินท่านบอกว่ารถที่ขี่มานี่ไม่มีแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีมันเป็นรถเช่าใช่ไหม
ท่านมาพูด
ราชการสามารถใช้ได้ใช่ไหม
บอกว่าเป็นรถเช่านะครับท่านผู้ชม
นี่ผมคุยกับท่านรองดีๆนะ
คุยเรื่องพรบปรับพินัยก่อน
ถูกต้อง
พรบปรับพินัยเนี่ยตามพรบรถยนต์เนี่ยมันเป็นของอำนาจของกรมการขนส่งทางบก
ถูกต้อง แล้วผมถามว่าท่านเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายท่านสามารถ
ใครขับมา
นำรถที่มันผิดกฎหมายมาใช้ได้ไหม
ใครขับมาเนี่ย
มันผิดกฎหมายยังไงอธิบายมา
เอ้า
ใครขับมาเนี่ยรถ
มันไม่ใช่ป้ายตาโล่มันไม่ใช่ป้ายยกเว้น
ขาวเนี่ยครับเนี่ย
มันไม่ใช่ป้ายยกเว้น
ก็ผมขับมาโดนไหม
มันเป็นรถที่ใช้ในทางราชการ
แต่มันเป็นรถเช่า
มันไม่เกี่ยวกับรถตาโล่นะครับ
ถูกต้องไงในเมื่อมันเป็นป้ายแบบเนี้ยกฎหมายเขาระบุว่าจะต้องมีใบแสดงการเสียภาษี
มีแต่ไม่ต้องติดตอนเนี้ย
โอ้โหเฮ้ยสารวัตรพูดอย่างนี้ได้เหรอ
ผมไม่ใช่สารวัตรผมรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับเป็นถึงรองผู้กำกับแต่บอกว่ามีแต่ไม่ต้องติดก็ได้เหรอ
ไปนะกล้องนี้ คนดูทั่วประเทศนะ
มี เอางี้เดี๋ยว
ท่านพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
ไปเอาเอกสารมาแสดงตามที่โรงพักเดี๋ยวให้เขาส่งแฟกซ์มา เพราะรถเช่าอ่ะมันมีทุกคันมันจะไม่เสียได้ไง
ประเทศไทย
ถ้าประชาชน
นี่เป็นถึงรองผู้กำกับตอบว่ารถเช่า
ครับ
ไม่ต้องมี
กันชัดๆนะครับ
โอ้
ดูกันแล้ว
โอ้ท่าน ไม่ถึงรองผู้กำกับนะ
เอาเนื้อดีกว่า
นี่แหละเนื้อเลยนี่เนื้อก้อนโตๆเลยเนี่ย
อย่ากำลังจะออกนอกประเด็นแล้ว
ไม่นี่คือประเด็นเลยผมถึงถามท่านไงว่าท่านมาบังคับใช้กฎหมายกับประชาชนในเมื่อกฎหมายเขาระบุว่ารถที่มีแผ่นป้ายทะเบียนมันไม่ใช่ป้ายยกเว้น รถทุกคันที่มาวิ่งบนถนน จะต้องแสดงการเสียภาษีทุกคัน ไม่ได้รับการยกเว้นนะคันนี้ผมกล้ายืนยันว่ามันไม่ได้รับการยกเว้น
มันเป็นรถที่ใช้ราชการ
มันเป็นรถที่ราชการท่านเช่ามาบริษัทเช่า
ผมไม่ได้เช่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเช่า
แล้วใครเป็นคนมาขี่
ก็ให้ข้าราชการใช้ในราชการ
ไม่ใช่ ท่านเอามาขี่ไหมใครเป็นคนเอามาขี่
ก็ลูกน้องในชุดนี่แหละตำรวจเลยอ่ะไม่ต้องบอกใครหรอก
แล้วตำรวจอยู่เหนือกฎหมายได้ไหม
ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย
มันอันนี้มันผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายยังไงอ่ะ
เอาเป็นถึงรองผู้กำกับถามว่ารถไม่มีแผ่นการแสดงการเสียภาษีผิดกฎหมายยังไง
ถ่ายไปดูผมทำงาน
เอาท่านรองเอาเลย
ฝากผู้การด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดให้ท่านรองไม่ต้องห่วงนะครับ เป็นถึงรองผู้กำกับแต่บอกว่ารถเช่าไม่ต้องแสดงการเสียภาษี ประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ไปแล้วพี่น้อง นะครับ ตำรวจเช่ารถนะครับรถเช่าของตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ไม่ต้องแสดงป้ายการเสียภาษีแต่เอามาขี่บนถนนได้ครับ
แต่เวลามาหาจับรถประชาชนเนี่ยรถได้เนี่ย
เอามาขี่บนถนนจับประชาชนได้ โดยรองผู้กำกับเป็นคนตอบเองเลย
ป้องต่อหน้าที่
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราร้องเรียนทีหลัง นะครับ
เดี๋ยวโทรผู้บังคับการนี้ผู้บังคับการเมืองเราอ่ะ
โอ้ยผมไม่อยากเชื่อเลยว่าผมไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะได้ยินคำนี้จากรองผู้กำกับ นี่รองผู้กำกับนะไม่ใช่สารวัตรธรรมดานะ ระดับรองผู้กำกับเลยนะ แล้วมายืนปฏิบัติหน้าที่ตั้งนาน body cam ไม่เปิด
ดูบัตรดูเบิด
body cam ไม่เปิดแต่มายืนปฏิบัติหน้าที่ตั้งนานจนผมเข้ามาท้วงถึงมาเปิด
ดูบัตรสื่อ
แล้วมีการมายืนคุยกันนี่เดี๋ยวมายืนคุยกันอยู่เนี่ยแต่ body cam ไม่เปิด เป็นถึงรองผู้กำกับผมอุตส่าห์ให้เกียรติแล้วนะ สุดยอดไหม body cam มีไหมมีแต่ไม่เปิด เสร็จมายืนคุยกันอยู่หลังประตูนี่คืออะไรมายืนคุยทำอะไรเป็นถึงรองผู้กำกับ ฮะผมอุตส่าห์ให้เกียรติท่านแล้วนะ แต่ท่านก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำว่า รถ เช่าราชการ ไม่ต้องแสดงการเสียภาษีก็ได้ โอ้ประเทศไทย เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ป้ายตาโล่เนี่ย ไอ้ป้ายตาโล่นี่คือรถที่ได้รับการยกเว้นเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีใครไปว่าท่านหรอกเนี่ย
ความผิดของคนอื่นเข้าภูเขา
นี่
ใช่ความอยู่คนอื่นเข้าภูเขา
ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่มีใครไปว่าท่านหรอกเนี่ย มันเป็นป้ายตาโล่มันได้รับการยกเว้น เนี่ย
อันนี้ใช่เนี่ยรถยกเวทเนี่ยอันนี้ป้ายเนี่ย
เฮ้ แล้ว
อาโล่เล็ก
ไอ้กล้องเนี่ยไอ้กล้องเนี่ยหน้าด่านสองตัวหัวหักทั้งสองตัวไปตั้งทำอะไรท่านเกะกะเปล่าๆนะผมว่า
หัวหักอะ ตั้งเพื่ออะไร
ฮะ
มันมีอย่างนี้อยู่
นู่นสองตัวหน้าด่านไอ้หัวหักไปตั้งไว้ทำอะไร
เอาไปโชว์ใครครับหัวหักครับ
ไปดูที่หักไหม
โอ้ยไปดูดิหักไหม
ถ้าเป็นผู้คุมด่านครับน่าจะรู้เนี่ยต้องเดินไปตรวจสอบก่อน
กล้อง CCTV หน้าด่านเขาให้เปิดบันทึกภาพ แต่กล้องหัวหักเอาไปตั้งโชว์ไว้หน้าด่าน แสดงว่าท่านไม่ได้ตรวจความพร้อมของอุปกรณ์ในการตั้งจุดตรวจเลยนะครับเอาพากันมาตั้งเฉยๆนี่แหละ
เนี่ยครับ
นะ เนี่ยไอ้ตัวนี้ผมมาเมื่อกี้นี่ก็หัวหักนะเนี่ย
หักหมดเลยเนี่ยตัวเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
หัวหักนะเนี่ย
หักไม่พูดออก
อันนั้นก็หัวหักอะเพิ่งเปิดเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อกี้เนี่ย
นำเสนอทุก
แต่ตั้งด่านกันมาตั้งนมตั้งนานแล้วนะ ตัวเองเป็นถึงรองผู้กำกับ body cam ไม่เปิดแต่มายืนปฏิบัติหน้าที่
มาเปิดเนี่ย
โอ้
ท่านมาท่านเป็นรอง
ตาย
ท่านมาพูดไม่ได้
ตายตายตายประชาชนตายอย่างเดียว